ครับสวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับวันเวลาเดิมนะครับ เริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดนะครับตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมน้ำหนักที่จะทำการแข่งขันกันนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวของรายการนะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ สิบห้า นะครับรอบ แปด คนสุดท้ายนัดที่สอง นะครับใครแพ้ตกรอบนะครับเดิมทีนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนะครับยอดอาคมสอสปริญญานะครับพบทางด้านปราบปอเป็กโก้นะครับคู่นี้ใครแพ้ตกรอบนะครับแต่ว่าทางด้านนะครับยอดอาคมสอสปริญญานี่ป่วยกระทันหันนะครับทางทีมงานนะครับหัวหน้าคณะได้แจ้งถอนไปล่าสุดนะครับเป็นการต่อยแบบนอกรอบนะครับ ก็เป็นทางด้านเจ้าแสนธนงสอยิ่งเจริญการช่างนะครับเดิมๆก็เป็นเจ้าฉมวกเพชรทรัพย์เรืองเนตรนะครับเป็นมวยมาเสริมแทนนะครับไม่มีผลนะครับต่อยนอกรอบนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นปราบปอเป็กโก้นะครับ ฝ่ายน้ำเงินปราบปอเป็กโก้นี่ก็ชนะบายไปนะครับเรียบร้อยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับคู่ที่สองคู่ค้ำของรายการเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่สิบห้ารอบแปดคนสุดท้ายนะครับนัดที่สองคู่นี้ใครชนะจะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบสี่คนสุดท้ายนะครับเป็นคนที่สองนะครับส่วนผู้แพ้จะได้ไปตัดกับปราบปอเป็กโก้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเฉียบขาดปอพงสว่างพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นชนะมารพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นคิงเกียรติเจริญชัยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นตลาดแขกศักดิ์สำริดนะครับใต้เจอใต้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์คู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับยกมาเสริมแทนทั้งคู่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นนนทกิจตอหมอศรีพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นแสนเก่งเกียรติเจริญชัยคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เป็นคู่เอกนำรายการนะครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับมาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวของรายการนะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นแสนธนงสอยิ่งเจริญการช่างนะครับเดิมๆก็เป็นเจ้าฉมวกเพชรทรัพย์เรืองเนตรเดิมนะครับ ก็มาเสริมแทนนะครับเข้าเวรแทนทางด้านเจ้ายอดอาคมสอสปริญญานะครับซึ่งได้แจ้งถอนตัวออกไปนะครับเนื่องจากป่วยกระทันหันนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมวยตัวยืนก็เป็นปราบปอเป็กโก้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับคู่นี้นะครับไม่มีผลนะครับเป็นการต่อยแบบนอกรอบนะครับฝ่ายน้ำเงินปราบปอเป็กโก้นี่ก็ชนะบายเข้าไปรอนะครับผู้แพ้ของคู่ที่สองรอตัดนะครับก็เป็นการต่อยแบบนอกรอบนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับคู่นี้ครับคู่ที่หนึ่งเปิดหัวของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวของรายการนะครับก็มาดูทางด้านฝ่ายแดงก็เลยนะครับก็เป็นแสนธนงสอยิ่งเจริญการช่างนะครับหรือว่าเจ้าฉมวกเพชรทรัพย์เรืองเนตรตัวเดียวกันนะครับเป็นมวยมาเสริมแทนนะครับคู่นี้ไม่มีผลนะครับเป็นมวยนะครับจังหวะเตะต่อยนะครับหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแต่ว่าเสียเปรียบสภาพร่างกายการเตรียมตัวฟิตซ้อมนะครับจะได้เปรียบนะครับเรื่องสภาพแวดล้อมนะครับเพราะว่าเป็นมวยคนจัดนะครับซ้อมอยู่เพชรพญาไทนะครับแต่ว่าเป็นมวยมาเสริมแทนการเตรียมตัวนะครับ ฟิตซ้อมเป็นรองแน่นอนนะครับ กระดูกมวยเบอร์มวยชื่อชั้นการผ่านมวยนี่ก็ยังเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับ สามฟอร์มหลังแพ้คะแนนลำน้ำพองน้อยปอทศพรเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนขุนพลเล็กศูนย์กีฬาปางสวรรค์เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ราชดำเนิน ครั้งสุดท้ายครับ ชนะคะแนนแสนรักจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีมวยอตกสามนะครับ จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นปราบปอเป็กโก้นะครับ ก็ถือว่าชนะบายนะครับ ผ่านเข้าไปยืนรอผู้แพ้คู่ที่สองนะครับ คู่นี้ต่อยกันนะครับ นอกรอบไม่มีผลนะครับ เป็นมวยนะครับ ตัวยืนในรายการนะครับ เป็นมวยจังหวะเตะต่อยแทงเข่าปั้มตีคล่องนะครับ ฉลาดสภาพร่างกายนะครับ ถือว่าได้เปรียบการเตรียมตัวฟิตซ้อมนะครับ รอในรายการนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือดีนะครับ เตะต่อยคล่องเชิงดีนะครับ หมัดศอกอันตรายนะครับ วงในไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงสู้ปั้มตีเหนียวแน่นครับ การฟิตซ้อมเตรียมตัวดีกว่าแน่นอนนะครับ ก็ชนะบายผ่านเข้าไปยืนรอผู้แพ้คู่ที่สองนะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินปราบปอเปโก้ไม่มีผลนะครับ ไฟนี้ สามฟอร์มหลังชนะคะแนนนนทวัฒน์สิทธิ์สายทองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ราชดำเนิน ชนะเทเนเกิลน็อกเอาท์ยกที่ สี่ เพชรใหม่สาวระพียิมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ราชดำเนิน ครั้งสุดท้ายครับ แพ้คะแนนให้กับชนะมาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีครับมาถึงมวยคู่ที่สองนะครับ คู่ค้ำของรายการนะครับ ก็เป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธ์แท้ครั้งที่ สิบห้า รอบ แปด คนสุดท้ายนัดที่สองนะครับ คู่นี้ใครชนะนะครับ จะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบ สี่ คนสุดท้ายนะครับ เป็นคนที่สองนะครับ ส่วนผู้แพ้นะครับ ก็ไปตัดกับทางด้านปราบปอเปโก้นะครับ ซึ่งชนะบายรออยู่แล้วนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเฉียบขาดนะครับ ปอพงสว่างพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นชนะมาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิม คู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์นะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับ ครั้งที่ สิบห้า รอบ แปด คนนัดที่สอง ใครชนะผ่านเข้าไปสู่รอบ สี่ คนสุดท้าย ส่วนผู้แพ้นะครับไปตัดกับนะครับ ปราบปอเปโก้นะครับ ซึ่งชนะบายรออยู่แล้วนะครับ มาดูมวยคู่ที่สองนะครับ คู่ค้ำของรายการนะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับ ครั้งที่ สิบห้า รอบ แปด คนสุดท้ายนัดที่สอง ผู้ชนะเข้าไปยืนรอนะครับ ในรอบ สี่ คนนะครับ ต่อไปส่วนผู้แพ้นะครับ ไปตัดกับทางด้านปราบปอเปโก้นะครับ มาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยครับ ก็เป็นเฉียบขาดปอพงสว่าง เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยนะครับ หมัดหนักแทงเข่าปั้มตีรุนแรงนะครับ ศอกอันตราย วงในมีขวางหน้าค้ำแทงปั้มตีรุนแรงนะครับ แต่ว่าเสียดสีระยะท้ายๆนะครับเสียดสีไปแล้วยืดเยื้อไปแล้วเนี่ยดูว่าการยืนระยะน่าจะเป็นรองนะครับ ต้นๆไปก่อนแน่นอนนะครับ จังหวะฝีมือเตะหนักต่อยแรงนะครับ ศอกอันตราย วงในไล่แขนขวางหน้านะครับ ค้ำแทงสู้นะครับ ดูว่ารูปร่างช่วงชกนะครับ น่าจะได้เปรียบ สูงร้อยกว่านะครับผมสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนมหัดเล็กเคทียิมเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนสมรักน้อยเจริญกิตติกรเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสี ครั้งสุดท้ายครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ สาม ยอดอาคมสอสริญญาเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีครับมาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านชนะมาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นมวยพันบูนะครับทรหดเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีนะครับรุนแรงนะครับมีฮึดมีสู้อุตรุดนะครับถือว่าแรงเชียร์สภาพแวดล้อมดีหน้าเสือดีนะครับการยืนระยะนะครับเบียดเสียดนะครับเสียดสีไปแล้วการยืนระยะท้ายๆนี่มันคงแข็งแรงกว่านะครับต้นๆนี่ทำใจนิดนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเสียเปรียบทางด้านคู่ชกนะครับรูปร่างช่วงชกนี่เสียเปรียบนะครับแต่ว่าแหมเบียดเสียดไปแล้วเสียดสีละปะทะไปแล้วระยะท้ายๆนี่ดูว่ามันคงแข็งแรงกว่านะครับเป็นมวยบู๊ทรหดอะเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงศอกคมนะครับ บูสู้ยันห้ายกหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับสามฟอร์มหลังครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามสิริชัยกีฬาสปอร์ตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนสมรักน้อยเจริญกิตติกรเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนปราบปอเปโก้เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของรายการนะครับใต้เจอใต้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นคิงเกียรติเจริญชัยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นตลาดแขกศักดิ์สำริดนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเป็นคู่ที่สามรองคู่เอกของรายการครับมาดูมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกของรายการมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยก็เป็นทางด้านคิงเกียรติเจริญชัยนะครับเป็นมวยนะครับประเภทมวยจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่านะครับปั้มตีรุนแรงมีฮึดมีสู้นะครับบูยันห้ายกนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงทรหดนะครับแต่ว่าต้นๆนี่ประเภทแหมโดนแล้วมีโครงเคลงนะครับเป็นมวยรูปร่างช่วงชกดีนะครับ รูปร่างช่วงชกสูงยาวเข่าในนะครับแทงแหลมแทงเจ็บนะครับเตะต่อยคล่องนะครับหมัดแทงเข่าสู้นะครับปั้มตีรุนแรงแต่ว่าแหมต้นๆทำใจนิดนึงนะครับประเภทโดนแล้วมีโครงเคงนะทรงมวยไม่ค่อยงามนะครับต้นๆนะครับโดนไม่ค่อยได้สามฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนเมื่อวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่สนามมวยลุมพินีชนะคะแนนศักดิ์ชัยน้อย เอ็มยูเดนเมื่อวันที่ยี่สิบแปด มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับดาวตรังศักดิ์นิรันดร์รัตน์เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นตลาดแขกศักดิ์สำริดเป็นมวยนะครับแหมคล้ายๆกันเลยนะครับทรงมวยสไตล์มวยนะครับเป็นมวยจังหวะเตะต่อยนะครับหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงนะครับมีฮึดมีสู้นะครับตลอดนะครับบูยันห้ายกนะครับวงในนะครับเหลี่ยมเข่านะครับหักแทงถือว่าแหมทำได้ดีทำได้สวยนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับจังหวะฝีมือดีเตะต่อยหนักหน่วงรุนแรงนะครับหมัดศอกอันตรายต้นๆนะครับรูปร่างช่วงชกดีนะครับคู่นี้ใต้เจอใต้นะครับสามฟอร์มหลังแพ้คะแนนสตาร์บอยเซ็งซิมอิวยิมเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนชายเล็กควายทองยิมเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับ ชนะคะแนนชายเล็กควายทองยิมเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแก้มือสำเร็จครับมาถึงมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับก็เป็นมวยนะครับยกมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ เพราะว่าคู่ของทางด้านเจ้าสกุลชัยเล็กนะครับแป๋งกองปราบนะครับกับสกุลชัยเวลโรนาฟาร์มก็ถูกถอดออกทั้งคู่นะครับผมล่าสุดนะครับคู่เอกนำรายการก็เป็นการพบกันระหว่างนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นนนทกิจตอหมอศรีพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นแสนเก่งเกียรติเจริญชัยคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเป็นคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการนะครับคู่นี้นะครับเคยต่อยกันมาหนึ่งครั้งนะครับคู่นี้เคยต่อยกันมาหนึ่งครั้งที่ช่องเจ็ดสีนะครับ ถือว่านะครับไฟนี้นะครับมีโอกาสนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับพิกัดที่ทำการแข่งขันกันก็หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนำรายการครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นแสนเก่งเกียรติเจริญชัยนะครับเคยแพ้คะแนนมาหนึ่งครั้งนะครับที่ช่องเจ็ดสีแบบแหมคาใจนะครับไฟนี้มีโอกาสนะครับได้มานะครับแก้มือถอนแค้นได้หรือไม่นะครับต้องรอชมรอเชียร์นะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือเตะต่อยสวยงามนะครับหนักแรงมีศอกสลับอันตรายนะครับวงในเนี่ยโอ้โหปั้มรัดมัดตีสู้บูยันห้ายกนะครับ จังหวะหลักเหลี่ยมวงในในเข่านะครับหักลงมาเสียบหักลงมาแทงนี่ถือว่าแหมทำได้ดีนะครับปล้ำตีรุนแรงอ่ะวงในการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงหน้าเสือน้ำเลี้ยงหายห่วงครับเคยแพ้คะแนนมาแบบคาใจนะครับที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนะครับชนะเทนเนเกิลน็อกเอาท์ยกที่สี่โอโรโนสอบดันชัยเมื่อวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับที่เวทีมวยอตกสามจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีชนะคะแนนยอดชิงชัยสิทธิกุลเมื่อวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับมาแพ้คะแนนให้กับนนทกิจตอหมอสีแบบคาใจนะครับเมื่อวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก็เป็นแสนเก่งเกียรติเจริญชัยนะครับ เคยแพ้คะแนนมาหนึ่งครั้งนะครับ ที่ช่องเจ็ดสีแบบแหมคาใจนะครับ ไฟนี้มีโอกาสนะครับได้มานะครับ แก้มือถอนแค้นได้หรือไม่นะครับ ต้องรอชมรอเชียร์นะครับ เป็นมวยรูปร่างสูงยาว จังหวะฝีมือเตะต่อยสวยงามนะครับ หนักแรง มีศอกสลับอันตรายนะครับ วงในเนี่ยโอ้โหปั้มรัดมัดตีสู้ บูยันห้ายกนะครับ จังหวะหลักเหลี่ยมวงในในเข่านะครับ หักลงมาเสียบหักลงมาแทงนี่ถือว่าแหมทำได้ดีนะครับ ปล้ำตีรุนแรงอ่ะวงในการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงหน้าเสือน้ำเลี้ยงหายห่วงครับ เคยแพ้คะแนนมาแบบคาใจนะครับ ที่ช่องเจ็ดสี สามฟอร์มหลังนะครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ สี่ โอโรโนสอบดันชัยเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ที่เวทีมวยอตกสามจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรี ชนะคะแนนยอดชิงชัยสิทธิกุลเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสี ครั้งสุดท้ายครับมาแพ้คะแนนให้กับนนทกิจตอหมอสีแบบคาใจนะครับ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีครับ